สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Ultimate Battleground นะครับ คนเดียวเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าแพทยังป่วยอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ Ultimate Battleground คือยังอยู่ใน beta นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่น ผมก็อาจจะกากหน่อยนะครับ โอ้โค้ด ว้าว เดี๋ยวผมค่อยไปดูแล้วกัน คือเฮ้ยเดี๋ยวผมดูโค้ดให้เลย ผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับ คือมันคือ Battleground ที่รวมอนิเมะแทบทุกตัวครับซึ่งบางตัวก็ต้องลง dungeon บางตัวเขาก็ให้ฟรีนะครับ เดี๋ยวผมดูให้นะครับแป๊บนึงครับ Ultimate Battleground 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 โค้ดโอเคนี่ครับ เดี๋ยวผม นี่ครับคือโค้ดนะครับ จะมี นี่ครับ โค้ด เครื่องหมายตกใจนะครับ แล้วก็โค้ด แล้วก็เว้น sorry delay นะครับ delay ใส่ไม่ได้ โอเค ผมไม่แน่ใจใส่ถูกเปล่านะครับแป๊บนึงนะครับ sorry delay ใช่ไหม sorry delay อ๋อ ตัวดีตัวใหญ่ครับ ขอโทษครับตะกี้ทำไมมันกด delete ไม่ได้ sorry delay โอเค ฮะ เดี๋ยว ผมไม่ค่อยแน่ใจมันใส่ยังไง เดี๋ยวผมขอดูกันนะครับ มันใส่ยังไง ผมไม่แน่ใจ มันต้องใส่เครื่องหมายตกใจโค้ดด้วยเหรอ แป๊บนึงนะครับ How do I redeem อ่าฮะ เดี๋ยวนะครับนั่นมันอนิเมะ Ultimate Battleground น่าจะใช่นะ Fire up anime Open up the chat ฮะ ช่างมันเดี๋ยวทุกคนผมไม่ใส่ละขี้เกียจไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปเลือกตัว เอาเพื่อตาย เฮ้ย มีจักรนอตอ๋อ ตาจบพอดี ขอทีมฆ่าจักรนอตจักรนอตจักรนอตโอเคที่มีกี่เซิร์ฟเออมีกี่คน โอเค อ๋อ จะเป็นสองทีมคล้ายๆเอ้ยเดี๋ยวทำไมทุกคนเขาใช้ skin นั้น โอเคผม โอ้ซูกุนะสี่แขน โอเคผมเข้าไปเลือกตัวกัน ชึบ เข้าไปเลือกตัว อ๋อ นี่ไงทุกคน โอ้ โอมินิ มีโฮม แอนเดอร์ สตอมทรูเปอร์ แบทแมน สไปเดอร์แมน โอ้ my god ทุกคน ผมจะไม่พูดชื่อแล้วกัน ผมใช้โฮมแลนเดอร์ ดีไหม มาผมจะใช้สไปเดอร์แมน อยากห่วงใย ห่วงใยยังไงเนี่ย อ๋อ Q dash โอเค โอเค F F บล็อกครับ โอเค อ๋อ เป็นกด จัม กดเหรอ จัมกด อ๋อ เป็นดานสแลมครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันล็อกอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันล็อกอะทุกคน ทุกคนมันล็อกอะอ๋อ ตะกี้มัน เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคนผม เอ้ย ช่างเถอะ ผมเข้าไปต่อยเขา skill หนึ่งเฮ้อ เอาไม่ติดเอาเฮ้ย ใช้ไม่ติดอะใช้ยังไงอะทุกคน คนคิดว่าสไปเดอร์แมนน่าจะ ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ หนึ่ง ต่อย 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 เฮ้อค่ะ ค่ะ เฮ้อ ทุกคนผมเล่นไม่เป็นอะ ใครก็ได้ช่วยด้วย อ๋อ คือเราต้องฆ่าตัวนี้ โอ๊ย โอ๊ย ใครโดนอะ จึ๊บ ชึบ skill หนึ่ง ปัง หลบ อ๋อ skill หนึ่งเป็นหลบทุกคน skill สองอะ ไม่แน่ใจ อ๋อ X X X 4 X 4กดไม่ติด X ช่างมันเถอะทุกคนผมคิดว่าเกมนี้ค่อนข้างไม่เข้าใจ อ๋อ เขาโหวตเป็น Juggernaut กัน เอื้อ ล้ม ต้องไปฆ่า ฆ่ามัน ไปฆ่ามัน กด shift เพื่อวิ่งนะครับ เฮ้ย ทุกคนมันใกล้ตายแล้ว ทุกคนมันใกล้ตายแล้ว อ๋อ มี Juggernaut สองตัว โอ้เฮ้อทุกคนโดนตบ ผมโดนตบ ชุบปัง X ไม่ทัน กดไม่ทัน ชุบ skill หนึ่งหลบใช้ skill สอง damage ตะกี้ทำได้เหมือนเปิด ulti กาโร่เลยทุกคน เออตาย ตายโอเค เยี่ยมยอด ทุกคนเยี่ยมยอด 6v6 โอเค ผมอยากลองโอ้ ผมรับสามทุกคน ตึงจัด ตึงครับ ตึงครับ เล่น Battleground มาบ่อยแล้ว โอเค โอ้ย เจ็บคอ ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมลอง โอ๊ย อ๋อมี emote ด้วยทุกคน กราฟิก อ๋อนึกว่าปรับได้ด้วยครับ ผมจะไม่เอาสไปเดอร์แมนแล้ว ใช้ไปแล้ว ขอลอง ไบเดนไหม โจไบเดน ช่างมันเถอะ โฮมแลนเดอร์ไหมทุกคน หรือแบทแมน ขอลองสตอมทรูเปอร์กัน ไม่เอาลองตัวเก่งกันดีกว่า เอาโจไบเดน โอเค ไอติม <laughs> skill หนึ่งจิ้วปัง เอื้อ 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 เจอ skill สอง ใช้ยังไงทุกคน เอื้อ โดน สวย สวยแล้ว ตาย โดน skill หนึ่ง ไม่โดน ชึบปัง ชึบ skill หนึ่ง ชึบ skill สอง เรียบร้อย โดน ทุกคน ผมใช้ skill สองโดนเขา บล็อกบล็อกบล็อก ต่อย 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 โอเค ชึบ กินไอติมก่อน กินไอติม กินไอติม กูดาว กินไอติม โอเค ก็ใช้ skill โอ้ไม่นะ ทุกคนไม่โดน ชึบปัง ชึบปัง ทุกคนผมเริ่มเข้าใจแล้วเกมนี้ ชึบ เอื้อ เอื้อ โดน คือทุกคนต้องใช้ skill ให้โดนนะครับ โจไบเดนคือ skill แรกคือฮิวนะครับ กินไอติม โอเค ผมลองใช้แบทแมนบ้าง ลองใช้แบทแมน มา เอ้ย ไม่นะ เพื่อนเรา อื้อ ตาย จุ๊บ โอ้โห ไม่โดน skill สองหมัดรัวครับ เฮ้ย ผมฆ่า ทุกคนผมฆ่าได้ 10 เหรียญ ตาย โอมินิแมน โอมินิแมน ชุบปัง เฮ้ย เจอคนเกิด อ๋อ ไม่ใช่ ชุบ ต่อย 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 ชุบ skill หนึ่ง เอ้ย มาดิ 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 ขอ run และ run และ ทุกคน runner runner วิ่งหนีก่อน โอเค เข้าไป รัวหมัด จึกปัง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  X ชึบปังปัง ทุกคนอาจจะงงนะครับ ผมพูดอะไร ไม่รู้ ผมไม่รู้หรอก ชึบชึบชึบ ชึบกระโดดปัง เอาไม่โดน ชึบปัง เฮ้อ โดน โดน Counter Strike ทุกคน เขามี โอ้ไม่นะทุกคน เขามีเดด เขามีดาร์ธเวเดอร์ ดาร์ธเวเดอร์ คนมองไม่เห็นผมใช้ skill อะไรได้ ไม่รู้ ผมจะฆ่าเขา เย้ย บ้าเอ้ย โอ้ย หัวตาย ทุกคนตาย เขากด X รัวๆ กด New Fighter ต่อ ขอลองโฮมแลนเดอร์บ้าง ไม่ เราขอลองสตอมทรูเปอร์ ยิงปืนได้ โอ้ ปล่อยระเบิดได้ทุกคน RPG เป็นไงล่ะ ผมเลือกถูกไหมล่ะ เป็นไงล่ะครับ อ๋อ มันต้องใช้ skill หนึ่งกดค้างเหรอ อ๋อ skill หนึ่งกดค้างครับ ปล่อย skill สองปล่อยระเบิด <laughs> โอ้กากมากทุกคน ปัง เพื่อนโดนลุม เพื่อนโดนลุมต้องช่วยเพื่อน Green Lantern มานั่นน่ะทุกคน ปัง โอ้ไม่โดน โอ้ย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  วิ่งก่อน วิ่งก่อน เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ว้าวทุกคน รู้สึกใกล้ตายมากทุกคน ว้าว ไม่โดน ชึบกดค้าง ปัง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  กดค้างไม่ได้ทุกคนมันต้องทำไง ผมรู้ที่จุกเก่ง นี่ เออเห็นไหมผมบอกแล้ว โอ้ไม่นะทุกคน เขามาอีกรอบ เขาวิ่งไล่ผม ปัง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  ช่วยปล่อยระเบิด เอาเฮ้ยไม่โดน สวย สวยละ ช่วยเพื่อนสู้โอมินิแมน เออ เพื่อนใช้เยี่ยมยอด โอเค เยี่ยมยอดเพื่อนเยี่ยมยอด ใช้จุบปัง เครื่องไม่โดนอีกแล้ว เอมกากมาก เอม ชึบชึบจังชึบโดน เยี่ยมยอดเพื่อนเยี่ยมยอด เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเพื่อนเยี่ยมยอด เออตาย ช่างมันทำไม ขอ6v6 ผมไม่อยากได้เอนั่นนะทุกคนมันน่ากลัว ไป ไม่อยากได้ฟรีฟอร์ครับ โอเคทุกคนผมงงทำไมมันคือตัวนี้นะครับ ช่างมันเถอะมันน่าจะ bug คนมันยัง beta อยู่เลย ทุกคนผมเช็ค shop โอ้นี่ไงทุกคน มีให้ซื้อตัว Doom Slayer โอ้นี่ไงดาร์ธเวเดอร์ทุกคน มีเลบอนฮะเลบอนเจม Invincible Doom Slayer ก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก อ๋อมีโบบาเฟต แล้วก็บูเชอร์บิลลี่ใครไม่รู้ ผมอยากได้ เออ๋อใช่ ผมอยากได้เลบอนเจมจำชื่อไม่ได้ขอโทษ อ๋อนี่ไงมันจะมี skin อยู่ โอเค โอเคผมลองดู skin ของ ขอลองดูโจไบเดน โอ้ Sleepy Joe ว่าแล้วยังไงก็ต้องมีอันนี้ ใช่เวอร์ชันไปเที่ยว ดาวนั้นครับดาร์ธเวเดอร์มีเวอร์ชันนั้นไหม นั่นไงมีเวอร์ชันยังไม่ได้เป็น ทำไมสองอันนี้คล้ายๆกัน อันนี้มี hood อันนี้ไม่มี โอ้โหทุกคนราคาแพง ช่างมันเถอะ โฮมแลนเดอร์เช็คก่อน ผมไม่รู้นะครับ skin นั้น skin อะไร ครั้งนี้ผมใช้โฮมแลนเดอร์ ผมเคยใช้หมดแล้วตาโฮมแลนเดอร์บ้าง เอาดีๆนะ Blizzard Trooper มันก็ดีใช้ได้นะครับ หมายถึงไง อันนั้นStormtrooper ผมอยู่ทีมอะไรเนี่ย ฟ้าฟ้าฟ้าโอเค ตีตัวแดง เฮ้ยเพื่อนมาช่วยแล้ว ปังเอาไม่โดนเรียบร้อย มาดิ เฮ้ย เพื่อนผม เอ้ย ตาย X ไม่ทัน ไม่ทัน โอ้ โอ้ โดนต่อยรัวๆต่อยรัวๆเฮ้ยทำไมผมตีเขาไม่ได้อะ ทำไมผมตีเขาไม่ได้อะ เออ ลันและทุกคนไม่ไหวลันและครับ เรียบร้อยครับ โดน ไล่กันทั้งกองทัพเลยเป็นไงล่ะครับ จุกเก่งก็อย่างนี้แหละครับ เออ โอ้ทุกคน อ๋อ มันต้องเลื่อนน้อยๆก่อนครับ ถึงจะใช้ไอ้นี้ได้ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้ว พวกชาร์จอะไรเงี้ย ต้องเลือดน้อยๆ ถึงจะใช้เลเซอร์ได้ไหมครับทุกคน 99 โอเค ขอลอง Blizzard Trooper ใหม่นะครับ ครั้งนี้ขอเลือดน้อยๆหน่อยเพื่อน ช่วยแล้วเพื่อนไม่ช่วยแล้ว ไปเปิดเครื่องไม่โดนให้มันได้อย่างงี้ ไม่ช่วยแล้วเพื่อนไม่ช่วยแล้ว ชุบชุบชุบ ชุบ ชุบ skill 2เปิด ชุบปัง โอเคผมจะปล่อยให้เขาตีผมไปเรื่อยๆนะครับ เขาตีผม เขาตีผม ตี ตีครับ ตี บอกให้ตีไง เพื่อนตีหน่อย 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 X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  ทำไมกด X ไม่ติด X เรียบร้อยครับผม X ติดครับ X ติดหรือว่าผมโดน อ้อผมค่ะ assist เคยเลือดผมเต็มอยู่เลย ใช้ปืนไม่ได้ ตีหน่อยเพื่อน ตีหน่อย ตีหน่อย ตีเลย ตีเลยเพื่อน ตีเลย ขอหน่อย ขอหน่อย ตีเลยเพื่อน ขอ ตีเลยเพื่อน ตี โอเค ตี โอเคเพื่อน โอเค ขอลอง ขอลองไอ้ skill นี้หน่อยเพื่อน ตีหน่อย ตีหน่อย โอเค เฮ้ย มันเยอะเกินเพื่อน เยอะเกิน โอเค ช่างมันเถอะทุกคน ผมคิดว่าผมควรจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ใครชอบคลิปผมอีกนะครับ เดี๋ยวผมลงให้อีกนะครับ คือแพทนั่งกินข้าวข้างผมอยู่ ใครอยากดูคลิปผมอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แชร์เพื่อนไปให้เพื่อนดูเยอะๆเลยนะครับ แชร์ ก็กดกระดิ่งครับ ถ้าคุณอยากดูอีกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้เยอะๆนะครับ ถ้าผมได้คอมนะครับ สวัสดีครับ